มาอัปเดตคนที่เขาจะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวช่วงนี้ออร่าเขาจับกันเหลือเกินฮะกำลังพูดถึงหมากคิม
ก็ใกล้วันแล้วนี่คะการจัดงานครั้งนี้น่าจะ2ที่ด้วยกันต่างประเทศด้วยประเทศไทยด้วยคนรักคนเอ็นดูเยอะแยะมากมายงานนี้บอกเลยว่าก่อนหน้านี้จะแจกซองเท่านั้นปรากฏว่าบานปลายไปสิคนรักเยอะไงทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องราวของงานแต่งงานจะเริ่มขึ้นคืบหน้าอย่างไรไม่กล้าถามใครต้องถามเจ้าตัวไปเจอน้องหมากมาหมากปริญคะเรื่องราวงานแต่งเป็นยังไงบ้างพี่ได้ยินมาว่ามันบานปลายบานปลายเพราะเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวถามเลยเชิญค่ะ
ถามครับ
เรียกได้ว่าเราก็สบายใจมั้งครับผมก็ช่วงนี้เราก็ได้เคลียร์งานแล้วก็ทำงานบ้านอย่างเงี้ยอย่างที่ได้เจอกันนะครับผมแล้วก็ดูแลตัวเองก็แอบเข้าคอร์สนิดๆอย่างนี้
คือเจ้าบ่าวก็มีคอร์สของเราด้วย
ก็มีคอร์สของเราแล้วก็ส่วนใหญ่แต่ส่วนมากก็จะเข้าฟิตเนสมากกว่าถือว่ามัน 80% แล้วครับก็ดี
แสดงว่าของในงานส่วนต่างประเทศก็คือไม่มีความกังวลแล้ว
ไม่ค่อยแล้วเพราะว่าได้คุยกับ wedding planner ไปหมดแล้ว
ล่าสุดน้องบอกว่าน้องเครียดแล้วก็เหนื่อยมากจนขั้นจะเป็น panic
ใช่ก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นเกือบทุกคนนะเนาะแบบ การเตรียมงานมันไม่ใช่ง่ายๆเลย
เหมือนน้องบอกว่างานที่ไทยจะไม่ทำแล้วแบบไม่ไหวแล้วจะโยนให้พี่หมาก
ได้เลยงานที่ไทยโอเคเลยผมได้เลยผมใช่เต็มที่
รีบบอกว่าทุ่มไม่อั้นแล้วที่ไทยมันจะทุ่มขนาดไหน
อ๋อที่ก็ที่ไทยว่าจะยกเลิกแล้วเนี่ย
ทำไมหมด
ไม่ใช่ทุ่มไม่อั้นเราก็ยังมีขอบเขตอยู่
จริงๆเรามีเบรกเขามา
ก็เราก็ไม่อยากขัดใจ
เออ
ของเขา
เราเกรงใจเขาเกรงใจเขา
เกรงใจคือน้องชอบอะไรน้องชอบดอกไม้
อืม
ผมชอบอะไรผมชอบต้นไม้เดี๋ยวไปดูกันไปจัดในป่านะ
อ่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องงานแต่งผู้หญิงมีความซีเรียสมากพี่อาร์มเพราะว่า มัน
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครั้งเดียวอ่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตครั้งเดียวบางทีบางเรื่องน่ะเอาหนักทุ่มหมดหน้าตักเพื่อทุกอย่างทุกสิ่งก็คือคนที่เรารักและก็คนที่มาร่วมงาน
เป็นความฝันเนาะ
ใช่แล้วรอนะคะ